ลูกอ่อน เอ้ย ทำการปล่อยงูและด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาที่นั่งอยู่ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าท่านอย่าก้าวข้ามบริเวณนี้โดยเด็ดขาด บริเวณนี้ครูบาอาจารย์พระพุทธสั่งสอนไว้งูงูนี้มีงูมีพิษงูมีพิษต้องมีเขี้ยวงูไม่มีเขี้ยวแสดงว่างูไม่มีพิษ งูนี้เป็นงูที่ดีมากเพราะว่าเป็นงูราดยาง ไอ้สัตว์ งงเลยงงเลย
งงแล้วเนาะ
อ่ะเฉยๆเด็ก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 อ่อนผมยังไม่ขึ้น <laughs> เด็กอ่อนนั่งรับชมอยู่ข้างผมยังไม่ขึ้นนั่งอยู่เฉยๆลูกใจเย็นๆนะเดี๋ยวพ่อจะสาธิตให้ฟังนะลูกนะ
ไอ้ก็บ่มีพิษคือกัน
อ่า เอาบ่มีผิดบ่ โอ้ยเบิ่งดีๆคือผีจีนมาพญพญออดแม่เอา เอาอันชุดจีนมาใส่แล้วกระโดดนี่ใช้ได้เลยทีเดียวจ้ะ โอเคมาฟังแหละ
อ่าฟังครับฟังแหล่ครับ
โทติยาภาคเบืองสิเบา เรื่องหิมพานตอนลงคานพุทธนีสิหลวงลงไปไต
นั่งฟังเทศน์กันนะฟังแหล่กัน
แนม เกิดมาในพุ่นพื้นชมผู้มนุษย์โลกโศกสวรรค์ทรงให้กะเลยได้ดังพระพร เดบเจ้า แก้วกำก่อนมัทราชราชา เป็นมารดาของนางประสูติมางามเยี่ยมเนเทียมดังปุ่นแป้งปัน สาวสวรรค์ยังโก
ฟังเทศน์เนาะมันทั้งคืน
เอาบ่ พอดีว่าจะคิดฮอดแม่บอก
ฮะคิดฮอดอยู่ครับ
ฮะ เขาบอกว่าพระคุณแม่นั้นมีมากมายมหาศาลพระคุณแม่เลิศล่าสุดถัดฐานใครจะป่านแม่ฉันนั้นไม่มีลูกคนใดกระทำกรรมแก่แม่สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นลาสีลูกด่าพ่อลูกตีแม่ลูกกาลีลูกไม่ดีทำแม่น้ำตาลินน้ำตาแม่ไหลมาลูก
ชูจะหัวเราะแต่ก่อยเลย
เอาบอก
เออสร้างกระแสมันก็จะนั่งฟังเทศน์
น้ำตาแม่ลินไหลเมื่อลูกลาย น้ำตาแม่เป็นสายเมื่อลูกหมิ่น น้ำตาแม่หยดลงลบพื้นดิน เมื่อได้ยินลูกเสพีเนรคุณโถไอชาติชั่วตายไปซะ
เมื่อแบบว่า
ว่าแม่จ๋า ก่อนที่เจ้า
โอ้ยสิ่งแล้วไปแล้ว เออน้ำตาไหลแล้ว
งง ว่าไป
โอ้ให้
จะกล่าวกำเนิดการเกิดเป็นคน มาปฏิสน เมื่อก่อนฟ้าสางเห็นแสงริบหรี่ลอยอยู่ลางลาง พอบนเลนกพาง กลางนพพล ว่าแม่จ๋า แม่ แม่เป็นครู ผู้สอนแต่ตอนนี้ต้น แม่ทุกคน อุดม พรหมวิหาร แม่มีเมตตา กรุณา มุทิตา การแม่มีญาณอุเบกขา เป็นอา โลม มาแม่ ตั้งครรภ์ ประมาณสามเดือน ก่อนเดือนลอยเลื่อน มีเลือนเลยแม่เพชรท้องหนักลูกออด ลูกออด
อ่าลูกออด
ลูกออดก็มาปกติลูกออดนี่จะเป็นลูกกลมๆนะฮะแต่ไม่ใช่ออดไม่ใช่ลูกออดลูกฮวก ลูกเยียนขาก ชายคนนี้เขาได้ทำกรรมแก่แม่ สุดท้ายแล้วเขาได้คิดถึงแม่ของเขา โอ้แม่จ๋า แม่กลับมาได้ไหมเอาหนูไปอยู่ด้วยสักคน ลำดับต่อไปเขาเชิญแขกผู้มีเกียรติยืนสมน้ำหน้าเป็นเวลาหนึ่งนาทีผู้ใดก็อ่านจะอ่านประวัติก็ยังเป็นคนที่กินเหล้าอย่างสม่ำเสมอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาได้กินเหล้าอย่างหนักหักโหมตั้งแต่เช้ายันเที่ยงตั้งแต่เที่ยงยันเย็น และแล้วมัจจุราชผู้ไม่เคยพรากชีวิตของใคร ได้นำพ่อใหญ่ออด สู่สุคติสัมปรายภพทุกวันนี้โอนกับท่าน
มัจจุราชผู้บ่เคยฝากชีวิตคนเอาหมวยติ
มัจจุราชผู้ไม่เคยพราก ไผผู้ลืมคุณแก้วมารดาผู้เป็นแม่ตกนรกเที่ยงแท้บ่มีมือ เด ได้เกิดมา เนี่ยพาคุณมีล้นฟ้านักโยกะคือกันบ่อาจเอาหยังมา สาแต้มเทียมใด นะ ละเมีย เอ้ย
ขี้นั่นขี้นะ นั่นขี้นะ
ขี้ขี้ขี้ ละเมียเอ้ย ละแม่ผมเอ้ย ลูกมาตายน้อยจาน ลูกบ่ดีลูกสาดสัวลูกมัวแต่สีเศร้า ลูกมัวแต่สิ้นเรา แน่ลูกแม่ เอ้ย ลูกอ่อน เอ้ย
โอ้เสียงของสีฟ้าลิบเลยว่ะ
ใช่มันเป็นอาการยังไง
โอ้ อันนี้เป็นการแสดง
ขี้มูกขี้ตา
ขี้มูกขี้ตากันไรครับผมกะสร้างความสนุกให้พ่อแม่พี่น้องเมืองสิเลยครับผม กะอันใดเฮ็ดได้ผมก็สิเฮ็ดไปยัง
การไทยต้องเอ็มวีเลยนี่พี่น้อง
กันไปหมดได้ขี่ข้วยคน
ไปต้องเอา
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ